ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้แล้วก็ไอ้ เอามานี่พวก ได้ไปตกปลาเมื่อไหร่นะ เฮ้ยมันก็จะเอาแต่ผมดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะแบนมันนะครับถ้าผมแบนได้ผมบอกว่าผมผู้สร้างไป เล่นไม่เล่นเป็นปะวะอ๋อ เข้าใจแล้ว เอาอย่างนี้แหละ เกมก็แหลกเกินเรา ใครเกมแหลกนี้ก็มาบอกผมนะ โอ้เกมแหลกเกินเรา เกมก็แหลกเกิน โอ้โหแหลกเกินเราเกมผมก็แบบแหลกมากแล้วผมตรงนี้ก็ โทรศัพท์นูบนะครับ ที่เปลี่ยนแบบนี้แบบแหลก ตัวนี้ก็จะจับมาด่านได้ด่านหนึ่งครับมันแหลกมาหามารนะผม เราทำอะไรให้คนอึ้งอ่ะฝรั่งไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้ครับ ฝรั่งมันโง่ต้องไปเชื่อมัน ดูนะมันไม่รู้คืออะไรครับมัน เนี่ย มันไม่รู้คืออะไรอ่ะฝรั่งก็ไม่รู้คืออะไรอ่ะเนี่ย โอ้สร้างอะไรของแก โอ้ เข้าใจ ฝรั่งแต่ละคนไม่รู้คืออะไรอ่ะผมสร้างแล้วเฉลย คือ โรงพยาบาลรถพยาบาล สร้างโรงพยาบาลฉบับนี้ครับรถพยาบาลของผมนะ นี่ ก่อนอย่างนี้ปุ๊บแป้เป็นไง มีเวลาให้กำกัดนะผม เวลาให้กำกัด โรงพยาบาลนะส่วนข้างบนก็จะเป็นวงกลมสองลูกแล้วผม แล้วก็แท่งอะไรไม่รู้นะครับ แล้วชมคุณจะคุ้นเคยกับมันนะผม แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ไปตรงนี้จะเป็นประตูครับ จะเป็นประตูใหญ่ ประตูใหญ่อันเล็กหลายอันนะครับผม ว่ารับคนไข้นั่นเอง โรงพยาบาล หลายคนเข้าใจว่าโรงพยาบาลพวกฝรั่งนั่นแหละฝรั่งโง่ ฝรั่งเลย Blockman นะพวกนี้แบบ ใครอยากไปแกล้งก็ไปแกล้งเลยฝรั่งมันโง่ ฝรั่งหลายคนแบบสร้างอะไรก็ไม่รู้เด็กมันเลียนแบบ เด็กมันก็เลียนแบบมันก็สร้าง ไร้สาระพวกเด็กอะ คุ้นเคยความชมพอจะคุ้นเคยกับมันแล้ว แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่เอาไม่เอา เปลี่ยนนะเปลี่ยนแล้วผม ไม่เอานะมันไม่คุ้นเลย เอาซื้อสีแดงซื้อสีแดง เอาสีแดงแล้ว แดง สีแดงนั่นแหละอย่างเงี้ยแหละ โรงพยาบาลบำบัดด้วย สิ่งที่คุ้นเคยที่สุด นี่ครับผม เชดเป็นไงครับผม นี่แหละเขาเรียกว่า perfect อย่างนี้ครับก็จะมีตรงนี้จะมีแบบ หน้าต่างคนหนึ่งนะผม นี่เป็นไง นี่ รถมันรถบรรทุกหรือว่ารถอะไรวะเนี่ย นี่ก็แบบก็ประมาณ บล็อกที่ผมจะมาซื้อแบบ มันขึ้นไปเหรอ ดูแร่พวกนี้อย่างสวยนะครับผมพวกแร่พวกมรกตเนี่ย ลองวางรถไฟ เหมือนไมน์คราฟเกิน บักเกินนะ แต่ทางไมน์คราฟเขาได้แก้แล้วนะครับเป็นอย่างนี้นะ2 นาที อีก2 นาทีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาดีดนิ้วครับ อีก1 นาทีครับอีก1 นาที อีก1 นาทีนะครับผมนี่อีก1 นาที รอแป๊บเดียวก็แบบ มันคุ้นเคยมากอะเห็นไหมครับนี่ ก็อย่างนี้นะผม ฝรั่งเห็นฝรั่งก็จะงงคืออะไรครับฝรั่งเขาไม่รู้อะไร ฝรั่ง โง่ นี่ เป็นไงล่ะ จะแบบอื่นๆนะพวกนี้ เฮ้ บล็อกเหล็กนี่มันแบบ เลียนแบบไมน์คราฟป่ะเนี่ยเกมเนี้ยเรียกเหมือนไมน์คราฟเป๊ะเลย เหลืออีกประมาณ ตอนนี้ก็มาเหลืออีก50 วินะครับผม มา50 วินะครับผม50 วิ ตูดหมึก การรถไฟมั่วๆนะครับผม10 วิ10นะครับ10 วินะครับ คนนี้เหรอคนนี้เหรอ โอ้ my god มันคุ้นเคยอ่ะมัน ไม้ราชาคุ้นเคยเนี่ยเลือกดูดิฝรั่งเห็นหรือยังเนี่ย ฝรั่งเห็นหรือยัง ฝรั่งคือไม่รู้คืออะไรฝรั่งเห็นละฝรั่งเห็นละ ฝรั่งก็จะคุ้นเคยกับมันนี่คืออะไรวะ คู่เขาไม่สร้างอาบองอัดวะ ไปสร้างอาบองอัดก็นะใครอยู่ ไอ้แค่3ดาวก็พอละก็น่ารักฟุ้งฟิ้งอยู่แล้ว เดี๋ยว คนที่สร้างอาจจะเป็นเพศหญิง อาจจะเป็นผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงเล่นหรือเปล่า ไม่ใครสร้างวะ โอ้โหไม่ต้องให้สักดาวอย่างนี้ ผมไม่ให้สักดาวผมไม่ให้สักดาวไม่มี อย่างนี้ผมก็ไม่ให้สักดาวสิครับ โอ้ นี่เหรอโรงพยาบาล โอ้โหผมว่าแล้ว <laughs> ผมว่าผู้ชมมันสร้างโรงพยาบาล ดูผมว่าละ ผมว่าละ มันสร้างโรงพยาบาล ไอ้นี่ไอ้นี่ ไงเต็มดวงอะไรไอ้นี่สวย นี่ก็สวยโอ้โรงพยาบาล รถพยาบาลนะรถพยาบาลนี่ก็แบตเหลือ 83% โอ้สวยสวยสวยโอ้น่ารัก เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไปต่อไป ทุย ทุยทุยท่านผู้ชม แต่ก็ให้อย่างนี้ เป็น1ดาวแล้วตกอ่ะสงสารสงสาร เก่ง ผ่าน แบบผ่าน นี่เหรอ ก็ผ่านนี่เอาผ่านไป โอ้โห มองบอกว่ารถพยาบาล มาสร้างโรงพยาบาลโอ้ ฝรั่งนี่ก็โง่นี่วะอย่างที่ผมคิด ฝรั่งโง่ นี่คืออะไรวะ อันนี้ให้เต็มดาวนี่ถูกให้ถูกต้องให้เต็มดาวขับรถ มือเนื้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 อมาปาร์ตี้เล่นตรงนี้ รถพยาบาลดูนี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยก็รถพยาบาลเออ เออเฮ้อก่อน ผมที่หนึ่ง ผมที่หนึ่งครับ เต้นโชว์ เต้นโชว์ ดูท่าใส่ หืม อ่ะ ที่โหล่ เอาที่โหล่ เอาแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ครับ โอเค